สวัสดีครับวันนี้เราไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนนะฮะ วันนี้เรามีไอเทมใหม่มาให้ดูนะครับ เพื่อนๆที่ ใช้ Scottoiler หรือตัวหยดโซ่อะไรต่างๆนะครับ จะประสบปัญหานี่ เห็นไหมฮะ น้ำมันสาดเต็มล้อเลย ตอนเนี้ยผมสั่ง เจ้า Snoto มาครับเป็น ตัวที่ บังโซ่ด้านหลังเนี่ยกันดีดขึ้นมา เนี่ยเดี๋ยวมาดู เนี่ยครับเป็นไงฮะ เต็มไปหมดนะครับ ดีด สูงมากกระเด็นเส้นซ่านไปหมดนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะไป unbox เจ้า Snoto กันครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ในไทยไม่มีขายนะครับ ผมสั่งมาจากเยอรมันเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ครับ นี่ก็คือเจ้า Snoto นะครับ import มาจากประเทศ เยอรมันครับ อันเนี่ยครับเยอรมัน อันนี้ผมบังที่อยู่ไว้เนาะ ราคา อ่าสี่สิบยูโรครับ ค่าส่งอีกสิบยูโรรวมเป็นห้าสิบยูโร เขาก็จะ เนี่ยครับ กาตรงนี้ว่าเป็น gift นะครับหรือว่าเป็นของขวัญนะครับผมก่อนที่ผมจะสั่งเนี่ยผมได้แชทสอบถามเขาไปก่อนว่า อ่า เรื่องภาษี ยังไงอะไรยังไงเขาก็บอกว่าคุณไม่ต้องห่วงนะเขาตอบกลับมาว่าคุณไม่ต้องห่วง เราจะส่งไปทั่วโลกแล้วเรา จะเขียนว่าเป็นกล่องของขวัญให้กับคุณอะไรประมาณนี้ฮะแต่ผมก็ไม่ได้เสียภาษีนะครับ แต่ตีเป็นเงินไทยนะรวมค่าส่งแล้วประมาณพันเก้าร้อยนิดนะครับ ไม่เกินสองพัน ประมาณนี้อยู่ที่ค่าเงิน ไทยกับค่าเงินยูโรด้วยนะมันผันผวนขนาดไหนเนาะ ครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลย ผมก็ เนี่ยครับ เราก็มาแกะพร้อมกันนะครับ ผมก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลย นี่มันเป็นกาวอ่ะ แพ็คมาแน่นอยู่นะเนี่ย โอเค อ่า ในกล่องก็จะมีนี่ครับ คิว อาร์ Code ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกัน อ่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู Snoto เนี่ย แล้วก็มีนี่ สัญลักษณ์ว่านี่มันครอบแบบนี้นะ อะไรประมาณนี้ อันนี้ อ้าว ให้มาสองอัน โอเค ไม่มีอะไร แฟบ อ่า ลักษณะ ลักษณะเหมือนเป็น เป็นพลาสติก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะว่า เอ บี เอส ไหม ก็ ก็ไม่ใช่อ่ะ เป็นฉีดขึ้นรูปนะครับ ถ้ามองตรงนี้นี่จะเห็นเลย ฉีดขึ้นรูปขึ้นมา โอเค นี่ก็เป็นเขียนว่า Snoto แล้วก็มี อ้อ นี่ครับ ตัวล็อก ตัวนี้มีมาให้สองอัน มีพุก มาให้สองอันเหมือนกัน แต่ว่ามีน็อตตัวนี้มาให้ตัวเดียว ก็มีที่ครอบมาให้เนาะ ประมาณนี้ แต่เห็นร่องรอยนะครับ ว่าเป็นการฉีดพลาสติกครับ งานก็โอเค ก็ อันนี้เป็นน็อตสองตัว เวลาเราประกอบเราก็จะประกอบประมาณนี้นะครับ อืม ก็เจ้านี่อยู่อย่างนี้ ใส่เข้าไปอย่างนี้ เนี่ยครับ ประมาณนี้ ทำไมดูเหมือนมันใหญ่ๆมันกดไม่ลงอ่ะ อ๋อ อืมอืมอืมมันมีมุมของมันนี่ มุมมุมนี้ ฟึบ ลักษณะมันก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ไปครอบกับรถ โอเค เดี๋ยว เมื่อสักครู่นี้ดูไปแล้วเนาะ สภาพว่า ก่อนที่เราจะใส่ไอ้เจ้า Snoto เนี่ยมันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะ ล้างรถ แล้วก็เดี๋ยวเราติดตั้งกัน หลังจากติดตั้งแล้วผมจะใช้งานไปสัก สี่ห้า วันนะครับ แล้วก็เราจะมาดูกันว่าสภาพหลังจาก การใช้งานมันดีขึ้นยังไง โอเค เดี๋ยว เราไปล้างรถติดตั้ง แล้วก็ลองใช้งาน หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูว่ามัน เอ่อ สะอาด ดีดมากดีดน้อย อีกทีหนึ่งโอเคครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะ อ๋อ พอดีพอเราจะล้างรถก็ พอเราจะล้างรถเสร็จก็ค่ำแล้วนะครับ อันดับแรกเรามาประกอบ สองตัวเนี้ย ใส่ด้วยกันก่อน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช้รูไหนเดี๋ยว เดี๋ยวลองใส่ไปก่อนเนาะ แล้วเราให้มาขยับอีกทีนึง ตรงนี้นะครับจะมีสองรู ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะครับ จะมีสองรู รูในกับรูนอกตรงนี้ รูนี้กับรูนี้ อันนี้ ต้องลองเองนะครับ ว่าใช้รูไหนผมก็ทดลองเหมือนกัน เดี๋ยวผมลองใช้รูนี้ก่อน แต่ลองทาบดูว่า จะเป็นยังไง มันจะพอดีไหมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองทาบดู ว่ามันจะ ไกลเกินไปแล้วมันจะติดจะโดนอะไรไหมนะฮะ อืม ผมว่ามันโอเคนะ มันไม่ได้โดนอะไรนะครับตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเราก็มาอัด โอเค
พูดนะ อืม
อีกอย่างที่ควรจะมีนะครับ คือน้ำยาล็อกเกลียว เราไม่แน่ใจว่ามันจะหลุดหรือเปล่านะครับ ก็นิดนึง ไม่ต้องเยอะครับ นิดเดียวพอ เมื่อกี้ผมก็ตอนที่ลองเมื่อกี้ก็ไม่ไม่ได้ใส่ แต่ว่าพอมันเข้าที่แล้วก็เอาน้ำยาล็อกเกลียวมาใส่ เมื่อกี้เราลอง ฝั่งไหนเนาะ โอเค คลายมาเราใส่น้ำยาล็อกเกลียว บอกอีกครั้งนะครับ ไอ้ Snoto นี้ผมสั่งมาจากเยอรมันนะ ในไทยยังไม่มีขายนะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าจะสั่งมาเป็นต้นแบบแล้วก็ไปให้ร้านที่ฉีดไอ้เจ้าเนี่ย เป็นคนขึ้นแบบ แต่ผมกลัวเรื่องลิขสิทธิ์ ก็เลย เอาเดี๋ยวสั่งซื้อแบบนี้เอาดีกว่า เนี่ยเขาจะให้ไอ้ตัวนี้มาเป็นตัวพุก เขาจะมีมาให้สองชุดนะครับ ในกล่องจะมีเหมือนกัน เป็นพุกแบบเนี้ย เดี๋ยวเอาพุกเนี่ยยัดเข้าไปได้เลย เดี๋ยวเราถอดอันนี้ออกก่อน เราจะเอาพุกยัดเข้าไปนะ อืม โอเค ก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็นี่ ตรงนี้ครับมันจะมีบาก บากเนี่ย ตรงนี้ กับตรงนี้เนี่ย บากมันต้องตรงกัน พอเรา
อย่าเพิ่งอ่ะ
พอเราใส่บากมันตรงกันเรียบร้อยนะครับ มาร์คที่มันให้มาตรงกันแล้วก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ไอ้ตัวข้างในมันก็เป็นเหมือนพุกพลาสติกธรรมดาครับ ไอ้นี้ก็เหมือนเป็นพลาสติก ไม่ใช่ ไม่น่าจะไม่ใช่ เอ บี เอส ด้วย ไม่ใช่เหมือนพลาสติกที่ครอบ ครอบเนี่ย ไม่เหมือนตัวนี้ด้วย มันเป็นพลาสติกแข็งๆ ดูมันจะเปราะเหมือนกัน ดูทรงมันไม่น่าราคาถึง พันเก้า อ่ะ แต่เราทำเองไม่ได้เนาะ ทำเองไม่ได้ก็ต้องซื้อเขา ขันแค่พอตึงๆมือเพราะมันเป็นทุกอย่างเป็นพลาสติกเดี๋ยวมันจะแตก มันก็ เวลามันสั่นก็อาจจะ มาเคาะกะ นี่ ตัวนี้ แต่มันก็อาจจะไม่สั่นขนาดนั้นมั้ง เดี๋ยวผมลองหมุนดู ไม่มีอะไรถูเนาะ โอเคเบื้องต้นก็น่าจะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะลองใช้งาน ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดวันเสาร์อาทิตย์นี้ก็อาจจะไปหนองคายเดี๋ยวลองใช้งานเนี่ยวิ่งไกลๆดู สักสักทริปหนึ่งถ้าเกิดว่ามัน ไม่ไม่สาด ไม่ไม่กระเด็นเหมือนเดิมก็โอเคครับแต่มันก็น่าจะไม่กระเด็นเหมือนเดิมแล้วล่ะแต่ว่าผลลัพธ์มันจะ ประมาณไหนเนาะหลังจากที่เราล้างล้างล้อไปจนเอี่ยมแล้ว ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะได้ประมาณไหนเหมือนกัน เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวผมจะ ให้ดูอีกทีนึง ตอนที่กลับมาจากทริป ที่ไป ไป หนองคายถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็ไปรอดูวันนั้นแหละครับ Snoto ก็หลังจากที่เรา ออกทริปมาประมาณเก้าร้อยแปดสิบกิโลนะฮะเข้ามาดูสภาพ อันนี้ก็เป็นขี้โคลนเนาะไม่เกี่ยวกับน้ำมัน ส่วนน้ำมันก็มีดีดใส่ล้อครับ ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ แต่ว่าไม่ดีดขึ้น ท้ายรถไม่ดีดขึ้นป้ายทะเบียนละไม่ดีดขึ้นบนละ แต่ว่าในส่วนของล้อนี่ก็ยังเหมือนเดิม นะครับ ครับหลังจากที่ผมทดสอบโดยรวมก็ประมาณอย่างที่เห็นนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการสั่งนะครับสามารถเข้าไปสั่งได้ที่เว็บ Snoto ครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ